น้องพลอยเชอร์มานใช่ไหมคะเขา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จวกกลับนิดนึงค่ะเขาจวกกลับว่าพี่วูดดี้เขาเป็นโรคเหน็บ
คือที่มาที่ไปเนี่ยพลอยบ่นว่าทีมงานติดตามมากไป
ใช่ก็โทรตามอะไรอย่างนี้น้องพลอยก็บอกว่าไม่พอใจพี่วูดดี้เนี่ยนะคะเขาก็ออกมาบอกว่าเขาเข้าใจพลอยนะว่างานจ้างต้องมาก่อนงานฟรีเอาไว้ที่หลัง
วูดดี้ก็เลยบอกว่ายังไง นั่นไง
แล้วก็ยังพูดหลังไมค์อีกว่าเนี่ยนัดทีมงานไว้6 โมงเช้าพลอยมาถึงทุ่มหนึ่ง
6 โมงเช้าเหรอ
มันเป็นไปได้ไงเนาะ6 โมงเช้าใครจะนัดควรจะ6
หรือ 6 โมงเย็น
โมงเย็นไหมเนาะแล้วก็บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้แหละแล้วเรื่องนี้เป็นว่าไม่น่าจะจบลงง่ายๆเพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะนักข่าวก็ตามสัมภาษณ์น้องพลอยน้องพลอยก็บอกว่าเขาไม่ได้เห็นแก่เงินนะแต่ว่าที่ทำเนี่ยเขาคิดว่าเขาทำถูกแล้วเพราะเขารับงานไว้อะมันก็ต้องรับผิดชอบงานก่อนเปล่าเนาะแล้วก็ที่บอกก็คือว่าถ้าจะถ่ายก็ได้แต่ว่าต้องรอก่อนคือต้องให้งานเนี้ยเสร็จก่อนจะไปแทรกตรงกลางเลยมันไม่ได้นึกออกไหม
จะตกลงจะโทรคุยกับวูดดี้ไหม
เขาไม่โทรค่ะแล้วเขาก็ไม่ขอโทษด้วยเพราะเขาบอกว่าไม่ใช่ความผิดเขาอ๋อ
ฟังดูสิ
ฟังเสียงน้องพลอยค่ะ
งานที่รับไปแล้ว ก็ต้องตามกฎกติกามารยาทมันถึงจะถูกต้องนะคะเพราะว่าพลอยก็ถูกในจุดของพลอยนะ แต่ว่าก็แล้วไงมีอะไรเหรอ <laughs> จริงๆแล้ว พี่เขาเป็นโรคเหน็บปะ <laughs> ก็พี่เขาเป็นพิธีกรเขาพูดอะไรเขาคงคิดมาแล้วมั้งคะ <laughs> แต่พลอยก็ไปให้เกียรติกับทุกๆงานที่พลอยไปได้นะคะ แล้วก็งานเซ็นทรัลชิดลมนี่ก็คุณสรยุทธ์ก็ยังพูดโปรโมทเองด้วยซ้ำนะว่าพลอยต้องไปงานนี้ ซึ่งงานนี้เขาติดต่อพลอยมาเป็นเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขามาแทรกจริงๆ ถ้าเข้ามาแทรกก็ต้องเข้าใจว่ามันแทรกมันแปลว่าอะไรสระแอทอทหารรอเรือกอไก่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าแบบเงินมาก่อน แต่ว่า งานมันรับไว้ก่อนพอใช่พลอยทิ้งงานแล้วพลอย ไปงานเขาได้ยังไงอะว่า ถ้ามันดู ไม่เข้าใจอะไรพลอยว่าก็มาถามพลอยตรงๆได้นะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีโทรศัพท์มาถึงพลอยเลยสักนิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ทุกอย่างก็ทำเป็นปกติหมดส่งของขวัญมาให้อะไรเงี้ยไม่ได้อยากได้ของอะค่ะ <laughs> ก็ถ้าไม่อยากไม่เคลียร์ก็ไม่เคลียร์ก็โอเคไม่เป็นไรพลอยก็ชิลอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แรง
นะก็ไม่รู้จะจบยังไงเหมือนกัน
น้องสาวคนนี้ ความจริงพี่น้องกันนะค่อยๆใช้เวลา
นะคะ
นะ
ไม่บางทีเจ้าตัวจะไม่มีอะไรนะ เจ้าตัวกันเองอะเนาะ
อืม อืม
เนาะค่ะ